ครับ ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่น มีญาติพี่น้องที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลและ support กัน ขอให้มีเพื่อนที่ดี มีเพื่อนร่วมงาน มีที่ทำงานที่ดีนะครับ และที่สำคัญขอให้ได้มีสามีภรรยาที่ใจดีครับ ผู้ใดโสดอยู่ขอให้ได้สามีใจดีนะ
เจ้าสู่บ่
แล้วก็ขอให้รักษาความรักที่ดี ความรู้สึกดีๆไว้นะฮะ การที่เราได้เจอได้อยู่ใกล้ ได้อยู่ในแวดล้อมของคนดีก็จะนำโอกาสดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆมาให้พวกเราครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ
ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มอันสดใส
ค่ะ
น้ำใจไม่ตีดีงามของพี่น้องชาวหมวกเหล็ก พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC แฟนประจำแฟนพันธ์แท้ของหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็นักแสวงบุญทุกๆท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกับคณะเจ้าภาพนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นงานกฐินทานนะครับ บุญกฐินของคณะเจ้าภาพที่ให้โอกาส แล้วก็เมตตาชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชองค์มหากฐินในคำคณีนะครับ ซึ่งคณะเจ้าภาพของเรานำโดยท่านพ่อใหญ่สุรินทร์บุญเพ็งครับ ท่านคุณแม่จำเนียนบุญเพ็ง ท่านณัฐวุฒิ ท่านจิราพร ทาวันนะครับ ท่านเทพสถิต ท่านนางสาวอุทัยรัตน์เชียงศรีครับให้โอกาสแล้วก็เสื่อใจไว้ว่างใจกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทำสัญญาไว้2 ปีล่วงหน้าได้มาทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้แบบฟรีๆพี่น้องปรบมืออนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพเอาแน่
ค่ะ
นะครับ ท่านคุณแม่ใจดีมาก ท่านมาต้อนรับด้วยตัวท่านเองเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ทีมงานเดินทางมาฮอด วันนี้พวกเราเดินทางมาไกล
ไกล
ร่วม 400 กิโลนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคณะเจ้าภาพนะครับพร้อมทั้งพี่น้องชุมชนบ้านซับเหวนะครับ พี่น้องสนับสนุนทุกท่านวันนี้เป็นโอกาสอันดีของบอยสิริชัยแล้วก็หมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
รวมถึงศิลปินรับเชิญ นั่นก็คือคุณแอนอรดีนะครับ งานนี้บ่ธรรมดา
ค่ะ
เฮ็ดสัญญาไว้2 ปีได้มีโอกาสมาหาพี่น้องมื้อนี้นะครับ
จ้า
พี่น้องจากไกลจากไกลมาเป็นกำลังใจ ถ้าบ่มีใจต่อกันบ่มาเฝ้ากันอยู่หน้าห้านแม่นบ่ เสียงแฟนพันธุ์แท้ดังๆเลยจ้า โดยความเคารพศรัทธาความกึดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกๆท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยสิริชัยพร้อมชาวคณะหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็แอนอรดีครับ กับการแสดงเต็มรูปแบบผลงานปีที่เก้า8 ปีที่ผ่านมาเอาผลงานพิสูจน์สายตาสำหรับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำปีที่เก้านี่เป็นปีพิเศษการแสดงต่างๆรายการโชว์ที่มีคุณค่าแต่ยังคงคุณค่าของลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นไว้คือเก่าและก็วันนี้พิเศษกับศิลปินที่คณะเจ้าภาพนะครับได้ให้โอกาสมาเติมเต็มหน้าเวทีกับคุณแอนอรดีครับ
ค่ะ อย่าเอิ่นคุ้นๆหลายทอ มันคือจังบ่ลึงกันนี่แหม
สิให้ลึงจังในเดือนนี้หัวก็ได้เห็นหนาเมียนี่ได้มือนี่ นี่ต้องขอบคุณคุณแม่หลายๆครั้งนะครับขอบพระคุณคุณแม่ที่ให้สามีภรรยาเขาได้มาร้องเพลงคู่กันนะครับ
คุณแม่รออยู่ข้างหน้าคุณแม่จะเอาพวงมาลัยให้แล้ว
ใช่จริงเหรอคะ
คุณแม่จะเอาพวงมาลัย้ให้
โอ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยดีใจหลายครับจริงๆแล้วนะครับก็บ่ได้ไกลจากปากช่องนะมื้อนี้ไปพักอยู่ปากช่องนะครับแล้วก็มาหาพี่น้องมื้อนี้พี่น้องมวกเล็กพี่น้องสระบุรีพี่น้องทุกท่านพี่น้องกรุงเทพมหานครก็มาหลาย นะฮะมาเติมกำลังใจให้กันและกันชมและสัมผัสการแสดงด้านหน้าเวทีของหมอลำใจเกินร้อยซึ่งเราก็พัฒนาในทุกๆระบบแอนอรดีทักทาย FC เนี่ย
เมื่อคืนกับไปแหม เมื่อคืนเนี่ยเราดีอยู่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทรา ไปได้เด่นมือนี่มาอีกมืออื่นสินั่งไปอีกอยู่หมอลำใจกันร้อยเพิ่นว่า
ครับ มืออื่นหมอลำใจเกินร้อยบ่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
สำหรับมือนี้หากพี่น้องบ่ท่านได้ถึงใจบ่ท่านได้จูใจพรุ่งนี้นะครับ
จูใจ
ขับรถจักรยานน้ำกลหมอลำไปก็ได้บ่ไก่อยู่ใกล้ๆนี่เอง
ที่ไหนคะ
อำเภอแว้งน้อยจังหวัดขอนแก่นครับผม
อย่าว่าเถอะอย่าว่าบ่ไกลเถอะ
ไกลหรือใกล้นี่ว่าแต่ใจฮอดกันมันไปฮอดเมิด
ตัดสินใจได้ตอน4 โมงแรงนี่แหละส่วนมากนะพี่น้องที่สิไปหา นะคะส่วน ไว้ <laughs> แฟนมันแท้แฟนคลับบ้านเอบีนะคะคอยตามให้กำลังใจตลอดนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ เอาพี่น้องอันมูเจ้าคือหุ่มซึบลืบอยู่แท้ ข้าเจ้าเอาเสือกมากันไว้มูเจ้าเห็นบนน่ะนะ
ว่าเห็นแล้ว
เดี๋ยวท่านคุณแม่บอกว่าโอ้ยแม่มองไม่เห็นหมอลำเลยแอนบอยออกมาเนี่ย หน้าเวทีแฟนคลับรุม
ใช่ไหมคะ
แม่อุตส่าห์กั้นไว้กั้นไปยังเสือกฟางเส้นเดียวสมาสิกันอยู่
กันบ่ได้ดอก
บ่เป็นอย่างดอกมือนี้ถือว่าเอาความเป็นกันเอง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็สนุกสนานร่วมกันท่านเจ้าภาพได้มีน้ำใจเสื้อว่าบุญมีจริงบาปมีจริงสร้างน้ำกระทำบุญทำบุญใหญ่ให้ทุกท่านได้มามีความสุขทางสายหูสายตากันแบบฟรีๆวันนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อยเราก็บ่มีอย่างตอบแทนนอกจากผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีและช่วงนี้มอบเวทีให้กับคุณแอนอรดีกับ50ผลงานเพลง
แม่ จริงเหรอคะ50เลยเหรอคะแม่
แม่
50นี่6 โมงเช้ากับว่าแล้วได้ดิ6 โมงเช้ากับว่าแล้วได้แม่ เอาสักพอหอมปากหอมคอแล้วแม่เนาะเอาพอเป็นกระใสเป็นพอให้หายคิดถึงนะคะ
เราจะอยู่ด้วยกันถึงเช้า
ถึงเช้า
นะครับขอเสียงคนมักมวนในอยจ้า